กราบสวัสดีนะครับนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมวันนี้เอตาก ฟิชชิ่ง ไทยแลนด์นะเดี๋ยววันนี้เรามาตกปลากันเรามาตกปลาทะเลเดี๋ยวมาดูเอ็นกันนะเอ็นที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นมัตตัสเลนนะครับโอ้โหเป็นไงเราได้รับกันแน่นะมาดูเหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นแรมเพจ14 กรัมนะเดี๋ยวเราใช้สีเขียวกันก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราใช้สีเขียวก่อนนะว่าปลาทะเลนะใช้14 กรัมเลย100 กรัมไปเลยหรือ200 กรัมโอเคเดี๋ยวไปตกปลากันดีกว่านะ ไปตัวแรกเราตกปลากันเลยดีกว่า ปลานี้น่าจะชุมนะไม้แรกว่าไงโอ้โดนโดน โดนครับโดนเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับแรมเพจนะครับแรมเพจ ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ หลุดนะหลุดนะใจเย็นนะใจเย็นนะ สู้ครับสู้ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยปั๊บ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 งัดมันขึ้นมาเป็นยังไงล่ะ เป็นไงครับปลาตัวแรกเราก็ขึ้นมาแล้วฝากไว้ด้วยครับแรมเพจสีเขียวฟิชชิ่งซี่วู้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  ตรงนี้น่าจะได้ งัดได้มันนะครับ เอ้ยเคาะเคาะตบมีตบมีตบครับเอ้ยเป็นไงครับโดนโดนครับโดน เป็นไงครับโดนโดนลูกไม้ครับแรมเพจสีเขียวโอ้โหเป็นไง ประมา สู้ครับสู้โอ้รู้นะรู้นะลูกใจเย็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บสับขยับจับ ไงล่ะโอ้โห หลุด ไม่น่าเลยจะถึงฝั่งแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหม ฮะโอ้เหยื่อนี่ไม่ทันลงถึงพื้นเลยกัดเข้าแล้วครับโอ้แรมเพจ14 กรัมนะ จัดว่าเด็ดเลยนะครับ เป็นไงโหตัวนี้เป็นกระพงนะครับปลากระพง ปลากระพงอยู่ทะเลเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเอาตัวต่อไปเลยดีกว่า เรา ไม่เปลี่ยนละ ไม่เปลี่ยนละใช้ตัวนี้แหละเอ็นตัวนี้นะครับสายตัวนี้นะตอนนี้เดี๋ยวเราย้ายหมายกันก่อนนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หมายใหม่นะใช้เป็น แรมเพจสีชมพูดีกว่ามั้ง เราไม่มีเงินซื้อครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว แม่สีชมพูนี่มันสีมันสดโอ้โห เงินไม่พอครับเงินมีอยู่500และใช้สีเขียวไปก่อนครับ โอเคเราอัปเดตอุปกรณ์เสร็จแล้วตกปลาต่อดีกว่านะครับ ตกปลาจิบไหม ใช่ป่าวะ <laughs> กอมาช้าๆนะครับกอมาช้าๆมีตบโอ้ยโดนจนได้ครับโอ้โหตบปุ๊บตามมากัดสวนเลยนะครับตามมากัดเลยนะครับโอ้โห ตัวนี้เราจะไม่ให้หลุดนะเมื่อกี้หลุดไปตัวนะเราเปลี่ยนเหยื่อมาแล้วตัวนี้ เป็นไงครับ แวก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  อย่าได้ถอยอย่าได้ถอยอย่าได้ดิ้นอย่าได้ดิ้น โอ้จะหลุดนะจะหลุดนะใจเย็นนะ ปั๊บปั๊บปั๊บงัดมันให้ลอยโอ้โหนี่เป็นปลาเลยนะครับผมก็ไม่เคยเห็นนะก็ไม่เคยตกได้ด้วยนะครับ โอ้โห สวยสวยสวยครับไซส์งามๆนะฝากไว้ด้วยนะครับแรมเพจนะครับ ไปจิบแล้ว เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะมันจะมืดแล้ว มีตบมีตบมีตบครับโอ้ยโดนเป็นไงเป็นไงเป็นไง กัดอีกแล้วนะครับโอ้โห ลงเป็นโดนลงเป็นโดน เป็นไงล่ะแรมเพจ14 กรัมนะปลาอะไรครับตัวนี้ปลาอะไรงัดมันให้ลอยเหงือกกระพือขึ้นมาเลยเป็นไง แม่นี่มันเป็นปลาอะไรครับเนี่ยมันมีหนวดด้วยนะครับเนี่ย ปลาอะไรก็ไม่เคยเห็นโอ้มีดิ้นดิ้นสู้ครับดิ้นดิ้นฝากไว้ด้วยนะครับแรมเพจ14 กรัมนะครับ ของฟิชชิ่งซี่นะครับโอ้โห จัดว่าเด็ดเลยนะครับมีตัวเป็นโดน ครับสำหรับนาๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆไป ใน EP หน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เดี๋ยวจะไม่พลาดคลิปแน่นอนสำหรับ วันนี้นะครับกับผมเอตากฟิชชิ่งไทยแลนด์ขออนุญาตตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย